นี่มันอะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้น
ธนาคารยึดทรัพย์ไปแล้ว
ฮะ เอ๊ะ
คุณได้เช็คไหมว่าสามีคุณจ่ายเงินกู้ธนาคารตรงเวลาหรือเปล่า
เวรกรรม เรื่องนั้นน่ะ มันเป็นหน้าที่ของพ่อชีอูเขา
คุณเป็นเจ้าของร้านไม่ใส่ใจสักนิดเลยเหรอ เขาไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยสามเดือนแล้ว
ฮะ คือเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยตอนนี้เขาไปดูงานซะด้วยสิ
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ กรุณาฝากข้อความหลัง
สามีจอมป่วน โอ้ยช่วยรับโทรศัพท์หน่อยได้ไหมเนี่ย
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ กรุณาฝากข้อความ
เราคงเปิดร้านต่อไม่ได้แล้วล่ะ
หลังได้ยิน
ผมจะกลับโซลแล้วนะ ดูท่าคงจะเคลียร์เร็วๆนี้ไม่ได้หรอก อยู่นี่ผมก็ทำอะไรไม่ได้มาก
ฮะ โซลเหรอ เออ แล้วฉันล่ะ
เราจบกันแค่นี้เถอะ ยังไงเราก็จบกันไปแล้ว
ฮะ
ผมเองก็ไม่รู้นะว่าทำไมถึงชอบทำตัวเลวๆกับคุณ เรื่องของเราเนี่ย ผมเริ่มทั้งที่รู้ว่าคุณแต่งงานแล้ว ผมไม่ได้หลอกฟันคุณเลยนะ แต่ว่าชอบเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน
แล้วทำไมล่ะ
ยังไงซะผมก็ต้องเอาตัวรอดในวงการนี้ จะให้ผมเอาแต่มองคุณก็คงจะไม่ได้ คุณไม่ได้เจ็บปวดนะ ผมเองก็เจ็บเหมือนกัน ไม่นึกเลยว่าจะเป็นแบบนี้ ไหนๆก็เป็นไปแล้ว ก็ไปคืนดีกับสามีซะ ไปนะ
ก็ได้ไป กลับโซลไปคนเดียวเลย ก็ไปจริงๆด้วย เห็นแก่ตัวจนวินาทีสุดท้าย